สวัสดีครับ วันนี้มีพกในมา 2 ตัวนะครับ ของ Safariland แท้นะครับ นะพกในเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เขาทำออกมาแทนรุ่นเก่านะครับ โดยเราจะแบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่มันเป็น DuPont ไนลอนโพลิเมอร์นะอย่าง รุ่น Schema ที่เขาเรียกกันนะครับเขาเรียก Schema นะครับ มันจะเปลือยๆเป็น skeleton แบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Species เป็น Kydex นะครับ จะบางกว่าซองพกนอกหน่อยนึงนะครับ แต่ก็เป็น Kydex Made in USA นะครับ ก็ทนทานนะฮะ ตามแบบฉบับ Kydex USA นะครับ แล้วก็มีหนังกลับด้านในด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสปีชีส์ก่อนนะฮะสปีชีส์เนี่ย เราปรับแน่นได้นะครับ นี่มีแบบนี้เป็นตัวบีบนะฮะบีบหรือว่าจะปรับตรงบีบที่คางนะครับ ก็จะมีหกเหลี่ยมให้ปรับนี่นะฮะ แล้วก็ ปลายเปิดไว้เหมาะสำหรับ ใส่ปืนที่มี thread barrel นะครับ ใช้ได้ อันนี้เป็นรุ่นของ Glock 19 นะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ไว้เกี่ยวเข็มขัดนะครับ ปรับองศาได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะฮะ แล้วก็มีที่เป็นที่เขาเรียกว่า ผมเรียกว่าเฟืองแล้วกัน เอาไว้ปรับองศาเอียงไปเอียงมานะครับ เคนี่สปีชี นะครับ อ่ะต่อไปเป็น Schema นะฮะ Schema มันเป็นโครงเปลือยนะครับ ที่เราเรียกกันโครงเปลือยเป็น skeleton นะครับ ตัวนี้เป็น MOS wing ครับ เอาไว้ดัน ทรงเข็มขัดนะฮะให้มันแนบที่สุดนะครับ รุ่นนี้ก็จะค่อนข้างเบาฮะเบากว่า ตัว Kydex นิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบนะ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็น DuPont ไนลอนนะครับ เหนียวเหนียว นะฮะ เหนียวเหนียวทนทานแข็งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเคาะให้ดูนะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ เหมือนกันเลย ตัวติดเข็มขัดก็เหมือนกันปรับได้นะครับ แล้วก็แต่ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับตัว Kydex คือมันเปลือยออกให้โล่งๆเพื่อลดน้ำหนักนะฮะ แล้วก็มี barrel plug นะครับ ประคองลำกล้องนะฮะ ตัวนี้เหมือนจะไม่มีปรับหนืดปรับแน่นนะครับ มันจะ fix ของมันเลย นะฮะ เดี๋ยวผม test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เป็น Glock 19X นะ test ให้ดูเลยนะฮะ มันจะดังประมาณนี้นะครับ ก็ แน่นอยู่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกปุ่มปลดแม็กไม่ให้เราเผลอ นะครับ จากการที่ใส่ในเข็มขัด หรือว่าใส่ในกระเป๋านะครับ มันจะบล็อก ไม่ให้ ไปสัมผัสโดนเห็นไหมฮะ ก็จะค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับสำหรับปืนที่แต่งมาก็รองรับเผื่อไว้ให้นะฮะยังจะมีช่องว่างอยู่ แต่ก็ ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะครับถ้ากดมาโดนอะไรเงี้ย มันจะเปลือยแบบนี้ฮะ นี่ บางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบนะครับ นี่โดยที่พกในของ Safariland เนี่ย จะเป็น RDS ให้เลยนะครับก็คือเราสามารถติด dot ตรงนี้ได้นะฮะ ปืนใครมี dot นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีปรับนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะให้ดู มุม แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับอ่ะ ต่อไปก็จะแข็งหน่อยตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ต่อไปเป็น Species นะครับ Species นะฮะตัวนี้จะลื่นๆหน่อยเพราะว่าผม run in มันบ่อยนะครับ นี่ฮะ ครับ RDS เหมือนกันติด dot ได้นะครับติด dot ได้นะฮะตัวนี้ก็ดีหน่อยตรงที่มีปรับ หนีบให้มันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ปรับใต้คางด้วยเสริมใต้คาง นะฮะให้มันแน่นขึ้นนะครับ ปลายเปิดนะฮะสามารถใส่ thread barrel ได้นะครับ แล้วก็ ตัว Kydex บล็อก ปุ่มปลดแม็กนะฮะไม่ให้เผลอกดไปโดนนะครับ ซึ่งทำเผื่อค่อนข้างจะน้อยนะฮะน้อยกว่ารุ่น Schema นะครับสำหรับใครใช้ปุ่มปลดแม็กแต่งเนี่ยอาจจะต้องเอาตรงเนี้ยไปลนไฟหรือว่าใช้ไดร์ร้อนนะครับแล้วก็ หนุนมันขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า Kydex โดนความร้อนแล้วมันจะหดตัวมันจะนิ่มครับแล้วก็จะดัดมันได้นะครับ อ่ะ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย <laughs> ผมชอบตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้อยู่นะฮะตัวนี้ work มากนะครับ work มาก นะฮะ แต่ถ้า ใคร อยากเปลี่ยน feel ใครที่คิดว่าแบบลุยๆนะครับ ลุยๆเลยไม่สนใจอะไร นะครับ ไม่ต้องกลัวสไลด์จะเป็นรอยหรือว่าเป็นอะไรนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะมันเบามากนะฮะมันเบามาก นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ ทักผมมานะครับ นี่ครับ Safariland Schema and Species นะครับขอบคุณครับ